โหลด normal saline 500 ml ใน 15 นาทีเลยนะครับ แล้วก็เอาเลือดเป็น
ช่วยชีวิตนนท์แบบเฮือกสุดท้ายจริงๆนะคะ
เขาจะเป็นอะไรไหมคะพี่พิน
ซีนที่เราเหมือนอยากจะยื้อเขาไว้มากที่สุดทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแบบผลักเขาออกจากชีวิตตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะแบบเจ็บปวดเราจะสูญเสียเขาไปแบบต่อหน้าต่อตาเลย
ทำ CPR 30 ต่อ 2 ต่อนะครับ
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
คุณหมอเก่ง อย่าห่วงนะ
สนุกดีผมเชื่อว่าซีนนี้ตื่นเต้น
คนไข้หัวใจดูเต้นช้ามากเลยอ่ะมีภาวะช็อก
ชีพจรเต้นช้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวรีบวัด BP แล้วก็ติดมอนิเตอร์ EKG นะ
ไงบ้างคะฉากเมื่อกี้
สนุกมากเลยครับ เป็นฉากที่เล่นง่ายที่สุด แต่ก็ไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่า หมอเขาเล่นเหมือนจริงมากครับ
ครับผม EKG เป็น VT เดี๋ยวผมขอ defib 200 จูลนะครับ
เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะช็อตจริงเราหรือเปล่า
ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอยนะครับ ช็อกครับ
เราก็กลัวครับเราก็กลัวครับ ก็ตื่นเต้นตามคุณหมอตื่นเต้นตามนักแสดงแน่นอนฝากติดตามครับผม
ขอบคุณค่ะ
จะร้ายหรือดี ที่เห็นคือจริง หรือหลอก